ทางเดิมตลาดโรงงาน
09 จอกคิ้วยักษ์ครับและเจ้าสำราญ712ครับสักดาทองท้ายนะ
นี่ผมจะปักหลักนั่งถ่ายมุมนี้นะครับ ผมว่า โค้งแรกเป็นโค้งที่เดือดที่สุด ชอบโค้งแรกนะครับ อันนี้มันได้ทั้งโค้งแรกแล้วก็โค้งสุดท้ายนะครับ มุมนี้
อ๋อลืมของพับเรื่องเหรอ พับเรื่องนะครับ สองรอบสนามนะสองรอบกับไว้สิโอเคครับ
เฮ้ยอย่างเดิมกระโดดได้ เดี๋ยว อันนี้มันเดิมไปหรือเปล่า <laughs> เนี่ย มันเดิมจัดเลยเนี่ยคันเนี้ย อ้อมบังลมเดิมๆเลย โอ้โห เดิมจริง เดิมยันน็อตอ่ะ ดูทรงแล้ว
น้ำเพชร
สงสัยมาดูแล้วเซียนนะครับ ก็เลยเอาลงเลยนะฮะ โอ้โห เดิมจัดนะครับ ครับที่หนึ่งมาแล้วฮะ ที่หนึ่งมาแล้วฮะ ที่หนึ่งมาแล้วฮะ110i นะฮะ 110i นะฮะ ไม่ได้รีบมากนะครับ เนี่ยเดี๋ยวโค้งเนี่ยเดี๋ยวนะ โค้งนี้นะ นี่ เรียบร้อยเรียบร้อยไหมนี่ครับเดิมครับ เดิมครับผม แต่ท่อไม่เดิม <laughs> เดิมจริง เรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง โดนครับผมโดนครับผม วิ่งมาดู เหมือนมีอะไรเกิดขึ้น อ๋อนู่นนะครับ นอนอยู่นู่น น่าจะรุนแรงนะครับ กู้ภัยมาแล้วฮะ ลุกไม่ขึ้นนะครับ โอ้นี่หนักนะครับดูกู้ภัยดู ตกใจกันอยู่นะฮะครับเรียกรถแล้ว เรียกเปแล้วครับ น่าจะรุนแรงนะครับตรงนั้น
สวยขึ้นทุกวันเลย
เอ้าจบแล้วเหรอ อันนี้จบไปแล้วนะครับ
ต่อคิวไว้ต่อคิวไว้ต่อตูดกันไว้ต่อตูดเรียงตูด อย่าแซงกันนะฮะอย่าแซงกันตามจับกับที่ถูกต้องนะครับแล้วเดี๋ยวนำรถเข้าไปรอครับนับ10 คันแรก
จบไปแล้วนะครับรุ่นนี้ นะครับ ส่วนตรงนู้นนะครับยังไม่ทราบอาการนะครับ
เลย
ลุกไม่ขึ้นนะครับตอนนี้ เอาเปมาหาม
เอาแซงเข้าไปเลย
ส่วน125บังลมเดิมๆ <laughs> เขาเข้าเส้นกันหมดแล้วเฮ้ย
สนามไม่เคลียร์ครับสายสองคอยบอล
ยังอยู่ในสนาม
ไม่เคลียร์นะครับ เข้าเกียร์กระโดดพ้นเกณฑ์อยู่แล้ว เฮ้ยใจเย็นใจเย็น อบต.สมพรช่วยหน่อย รีบ
เร็วเร็ว
ที่เหลือกลับเต็นท์ครับแล้วเดี๋ยวไปเตรียมสมัครรุ่นอื่นต่อครับ เอาละครับ qualify สายที่2เอาไว้ 10
อันนี้ มีการหามออกนะครับ
สองรอบสนามด้วยกัน
ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแต่หามออกแล้วนะครับ
รับงานนะ28วันนี้ครับ28จะรับงานนะผมจะเกียรติน้ำจะลงสนามแล้วล่ะ
มี กู้ภัยนะครับเป็นรุ่นน้องเราคนหนึ่งนะครับน้องปื้มนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรุ่นต่อไปนะครับอันนี้พอแค่นี้ก่อน